มาเจอกันอีกแล้วนะคะเอาเริ่มประโยคเลยค่ะ h bin femt here ฉันไม่ใช่คนแถวนี้ i Ich bin femt here ฉันไม่ใช่คนที่นี่ฉันไม่ใช่คนแถวนี้หรือฉันไม่ใช่คนที่นี่ใช้คำว่า Ich bin femt here ต่อมา ich bin tourist ich bin tourist Ich bin Ich bin Student. Ich bin Ich bin STUDENT. Ich bin student. Ich bin student. Wer festet Englisch? Wer festet Englisch? wer absehen Wer Englisch? มีคนที่รู้ภาษาอังกฤษไหมใครพูดภาษาอังกฤษได้เข้าใจภาษาอังกฤษแวดเฟสเทสเกมันมีคนที่รู้ภาษาเยอรมันไหมแวดเฟสเท n เกมันอิกเฟสเทชนิกดัสวาซีซากินเอาใหม่นาะอีกรอบหนึ่งอิก Verstehe nicht das, was Sie sagen. เข,เขาจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจเรื่องที่คุณพูดเลย Können Sie, Sie bitte etwas langsamer sprechen? Können Sie bitte etwas langsamer sprechen? nochmal อ,อีกรอบนะ k ö n n ั n Sie bitte e t w a s l งซ g s a m หลังซัมม์ส e ปเชียลการุณาพูดช้าอีกหน่อย v i บ i t t วีบ i ตะก็คือการุณาบอกสำางเนอยตัวแต่ไม่เปไ็นไรเข้าใจเนะาะ e ี i ิ t ะก a รุณาพูดอีกครั้ง Moment m a ั g ก r รุณารอสักคู่